สวัสดีค่ะ ชื่อการณพัฒน์ยงศรีนะคะ ชื่อเดน่าค่ะ รุ่นที่ 18 ค่ะ รู้จักโรงเรียนทางโรงเรียนค่ะ ทางโรงเรียนมีให้เปิดสอบ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ สาขานิเทศศาสตร์และผู้ประกอบการธุรกิจจีนอังกฤษค่ะ รู้สึกว่าดีดีมากเลยค่ะ แบบเริ่มตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วก็ตั้งแต่หนูแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจนตอนนี้หนูแบบ พัฒนาขึ้นเยอะแล้วค่ะ กิจกรรมที่ชอบชอบทำอาหารค่ะ ภาษาจีนก็สอบระดับภาษาจีน แบบ ได้เกรดเค4ค่ะ ที่แรกไม่ผ่าน3ด้วยซ้ำตอนนี้ได้4แล้ว ค่ะทางโรงเรียนก็ไปเข้าไปแข่งนู่นแข่งนี่ตอนนี้ก็มาเรียนสายจีนเหมือนกันค่ะ ก็คิดว่าจะต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ ดีมากเลยค่ะ เวลาแบบหนูไปแล้วหนูป่วยอย่างเงี้ยก็ดูแลจนแบบหายไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็คอยแนะนำคอยสอนทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อนร่วมโครงการ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า สนิทกันตั้งแต่แบบปรับพื้นฐานตั้งแต่ประถมนิเทศเลยค่ะ อยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องครอบครัวเลยค่ะ ความประทับใจที่มีต่อโครงการ ชอบทุกอย่างเลยอะเพื่อนดีกว่า เพื่อนแล้วก็สังคมที่จีนค่ะ ขอบคุณค่ะ